สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ร้านปุยฝ้ายสวรรค์ฟาร์มคาเฟ่วิวสวยอาหารอร่อยมีเมลอนสด อยู่สายไปทางหนองเบนนะคะ เรียกว่าหนองกระโดนไกลหน่อย แต่ว่าที่จอดรถก็สะดวกนะคะ ร่มรื่นค่ะเขาบอกเขาอยู่มาได้ห้าปีแล้ว ก่อนขึ้นบันไดก็จะมีล้างมือสองจุดเลยนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์แสดงว่าเด็กๆชอบ ชอบมาร้านนี้กันมากนะคะ ก็เห็น คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะก็เลยอยากมา ทานอาหารในวันหยุดนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ก็มีต้นไม้ร่มรื่น <coughs> เขาบอกเขาปลูกต้นไม้แผนไว้ก่อนก่อนที่จะมาทำร้านอาหารนะคะ ก็สวยงามดี นี่ฮะ มีหุ่นยนต์ <laughs> โชว์ฟิตแพ็ค <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ สวยๆ เปิดแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น ทุกวัน นี่ฮะ ข้างในร้านสวยงาม ปุยฝ้ายสวรรค์นะคะ นี่มีโชว์เมลอนขนม จริงๆร้านนี้อยู่ในตลาดนะคะ เป็นปุยฝ้ายสวรรค์ที่คนเขานิยม นี่ป้าบายบายหน่อยสิคุณยายถ่ายวิดีโออยู่
แต่ตั้งพาเดินชมหน่อย
อ่าป้าพาเดินชมเลย มานี่ครับ โอ้ นี่ฮะ ขนมปุยฝ้ายสวรรค์ก็เป็นของขึ้นชื่อของนครสวรรค์ นะคะ แล้วก็มีหมวกนะคะ มีเมลอน มีหมวกนะคะ ที่นักท่องเที่ยวก็ชอบมานิยมมา ซื้อหมวกกันนะคะ ก็จะมีหลายมุม นี่ก็เป็นกลุ่มของไวน์ต่างๆนะคะ แล้วก็มี
ยำสลัดทูน่า
แก้วน้ำ มีหมอนอิง
สเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กปลา
นะคะ
พริกไทยดำ มีหมดเลยข้าว
นี่ค่ะ มีกระเป๋าเดินทาง ไอ้กระเป๋าหิ้ว
พิซซ่าฮาวายเอียน เป็นโต
นี่ค่ะ
เครื่องดื่มมีหมูผลไม้รวมปั่นเมลอนปั่นเมลอนปลูกเองขายเองปลอดสารพิษ
นี่เป็นกลุ่มกระเป๋า เมลอนนี่ปลูกเองเหรอคะ
ครับปลูกเองขายเองเดี๋ยวผมมีให้ชิมครับ
อ๋อ อยู่ตรงไหนคะ เมลอนอยู่ข้างหลังเหรอคะ ทะลุข้างหลังไปยังไงคะพี่
สี่โมงขาว
เดินข้างหลังนี่เหรอคะ จะไปถ่ายรูป
โน่นเลยเดินไปไกลแต่ตอนนี้ย้ายไปแล้วแต่โครงสร้างอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ แต่ออกทะลุข้างหลังตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่มัน มันหนามมีอะไรเยอะแยะแต่แต่เดินไปดูได้ไม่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 หวง
อ๋อ ไม่ไม่ไปดูเมลอนแล้วค่ะ จะดูข้างหลัง อันนี้นะคะ ก็เป็นสวนหลังบ้านเขา นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห จัดไว้สวยงาม มีชิงช้านั่งพักผ่อนนะคะ ก็ของดีอยู่ในนครสวรรค์นะคะนี่กลับมาเที่ยวบ้าน ร้อนร้อนอย่างนี้นะคะ คุณออกจากบ้านทุกครั้งที่คุณจะแต่งหน้า คุณต้องอย่าลืมกันแดดนะคะ และกันแดดที่ดีๆ คือกัน sunscreen อาร์กาน่านะคะ ซึ่ง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ จะช่วยปกป้องเป็นเกราะคุ้มภัยไม่ให้หน้าคุณขึ้นฝ้าไม่ให้หน้าคุณดำนะคะ ส่วนทาตัวคุณเลือกเอาเลย กันแดดที่คุณใช้อยู่นะคะ อันนี้การมอมพาวนอกสถานที่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ พามาชมนอกสถานที่มามื้อกลางวัน กันนะคะ สถานที่สวยงามแล้วก็จะโชว์ของดี ที่เราไปทุกที่ทุกที่นะคะ นะคะ ปกป้องผิวนะคะ ทุกครั้งเลยที่ออกจากบ้านนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเป็นผิวที่เราต้องดูแลปกป้องไม่ให้หน้าเราดำหน้าเราคล้ำนะคะ มันเป็น sunscreen ที่ไม่เหนียว เหนอะหนะแล้วก็ไม่วอกคุมมันคุมเหงื่อได้ดีนะคะ มีส่วนผสมของ barberry tea tree oil ที่ทำให้หน้าชุ่มชื้นและ ช่วยลบเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ยู วี เอ ยู วี บี ที่ป้องกัน และนอกจากนั้นยังป้องกันแสงสีฟ้าจากหน้าจอมือถือจอคอมพิวเตอร์แสงแสงนีออนต่างๆนะคะ ใช้แล้วคุ้มค่าในการ เพียงราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ ขนาด ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ทุกครั้งนะคะผู้หญิงออกจากบ้านทุกครั้งกันแดดผิวหน้าเนี่ยมันเป็นของคู่กายเลยนะคะ ถ้าจะให้ผิวหน้าสวยใสจริงๆก็ต้องเป็นอาร์แกนที่ลบเลือนริ้วรอยและบาร์บารี่ป้องกันฝ้าป้องกันกระไม่ให้นั่นมา และปรับสมดุลผิวหน้าไม่ให้หน้ามันหรือหน้าแห้งเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านปุยฝ้ายนครสวรรค์ไทยแลนด์อยู่ทางสายไปหนองกระโดน อ่าเขตของเลยหนองเบนไปหน่อยนะคะ อันนี้มากลางวันข้างนอกจะร้อนนิดนึง แต่เราก็อยากมาชมบรรยากาศ นะคะ ว่าข้างนอกเขามีอะไรกันบ้าง ก็มาดู landscape ของการปลูกต้นไม้ที่เขาปกป้อง แดดได้ดีนะคะ มีน้ำตก แล้วก็มีปลูกเมลอน แต่เขาจะออกไปนอกพื้นที่ ไกลพอสมควรนะคะ เพราะพื้นที่เขากว้างมาก นี่เขามีห้องทานอาหารนี่อีกนะคะ เขามีฟาร์มของเขาเองนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขยันทำคลิปเราก็ พัฒนาตัวเองนะคะ เราก็สามารถ ช่วยฝึกสมองด้วยในผู้สูงอายุนะคะ กันแดดนี่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เด็กอายุสามขวบขึ้นไปก็สามารถใช้ได้ น้องป้านี่ชอบมาก เพราะใช้แล้วเขาไม่เหนียวเหนอะหนะ ผิวหน้าก็ไม่มันไม่วอกนะคะ คุมมันคุมเหงื่อทำให้เครื่องสำอางไม่ลบเลือนในระหว่างวันสามารถ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แต้มระหว่างวันได้ พวกดาราที่เขาใช้กันทำไม เขาหน้าสวยใส เพราะเขาต้องใช้กันแดดทุกครั้งไปนะคะ โอ้นี่เห็นไหมฮะมีคนปีนต้นไม้โอ้ป้างดูเลย นี่มีพี่ปูนปีนต้นไม้ด้วย นี่นะคะน้องป้างน้องป้างชอบมากก็ที่กว้าง นี่ป้างไปอยู่ตรงน้ำตกนะครับ นี่เลยมาป้างมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโดเรมอนของป้างป้างมาถ่ายรูปกับโดเรมอนของป้างหน่อยแล้ว นี่มาถูกับพี่ม่อนหน่อยถ่ายรูปกับพี่ม่อน
นี่แม่โดเรมอน
นี่น้องป้างชอบเพราะว่าเขาสามารถขี่จักรยานได้มาดูพี่ม่อนมาดูพี่ม่อนนี
โดเรม่อน
มาดูพี่ม่อนเลย มาดูพี่ม่อนด้วยแล้วถ่ายรูปกับพี่ม่อนด้วยแล้ว ถ่ายรูปพี่ม่อนหน่อย อ่านะคะอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวมีอาหารเดี๋ยวจะลงให้ดูนะคะ
เย็น